อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนวันนี้ไอพาพี่น้องมากินน้ำนัว ของของใครลูก
ของ เค พี พี ค่ะ
สูตร เค พี พี ทำเองนะจ๊ะอันนี้สามห่อหลายแหงกินหมดบ่หมดอยู่เนาะหิวเนาะ
หมดอยู่
เส้นของอาจจะเป็นเส้นเล็กเหนียวนุ่มอย่างนี้นะคะ ใสๆอย่างนี้เลย อันนี้เรากินเป็นน้ำกะปินะคะกับน้ำปลาร้าผสมกันไปเลยปอคือหลายจะยิง
หลาย
เนาะ บ่หมดหรอกเนาะเอาไปกินตอนแรง กับส้มตำเนาะ หลายเดี๋ยวจ้ะดูเหมือนน้อยเนาะเวลาอยู่ในถุงแต่ต้มมาแบบคือเยอะมากนะคะต้ม <laughs> นี่น้ำนัวนะคะ นี่น้ำกะปิจะออกหวานนิดหน่อย อันนี้เป็น พริกเปียกที่แถมมาให้นะคะ ถ้าผู้ใดแบบว่าคิดว่าจะของบ่กินเค็มมันนี่ก็ผสมน้ำอุ่นไปหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะก็จะพอดีเป๊ะนะคะส่วนตัวไอ้แล้วกินเค็ม นี่เป็นน้ำปลาร้าราดลงไปรวดกะปิหมดบ่
มีปลาแดกนำ
หนึ่งมันบ่ น้ำโบเราไปอย่างไรครับทอด ปกติแล้วมันก็บ่ใหญ่ปานนี้ดอกจากกะหล่ำนะแต่ลูกค่อยมักใหญ่ๆเราก็เลยเห็ดตอนใหญ่จ้ะ
อืม
นี้น้ำกะปิก็มีจำนวนจำกัดไม่ถึงสิบห่อด้วยซ้ำไปแต่ว่าของเรามีเยอะมากแต่น้ำปลาร้าก็หมดดีท็อกก็ยังขายปกตินะคะสินค้าตัวนี้ก็จะมีน้ำปลาร้าแล้วก็ดีท็อกนะคะ ครีมก็มีขายคนที่ถามว่าถ้าสมมติว่าไอไปต่างประเทศผู้ใดจะเป็นคนส่งครีมให้ไม่ต้องคิดมากนะคะไอมีคนส่งให้นะคะดีท็อกเหมือนกัน
วัด
สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุคนวันนี้พาพี่น้องมากินขนมจีนน้ำนัวสูตร เค พี พี นะคะใส่ลูกเอามาขายดู เอามาขายสะก้อนมีมะระพ่อมันนี่นะกินได้บ่หลายดอกมะระขมแห้งแห้งแล้วก็มีเป็น หอมค่อยมากินหอมเนาะแล้วก็ผักเน่า จากน้อย ไข่มดแดงจากคุณธัญพรพระราชอินณกุสุมาน ขอบคุณหลายๆมื้อนี้นามสกุลณกุสุมานปกตินามสกุลณสกลนครแล้วแต่คอยสินะว่าคอยสินะใส นี่นะคะทุกคนจ๋าขนมจีนอบแห้ง นี่นะคะสี่ห่อหนึ่งร้อยบาทมาจะมากินกันเลยมื้อนี้นะเป็นวัดอีกแล้วค่อยเบิ่งทรงแล้วค่อยสิเป็นอันนี้ไหม อันนี้มันเข้าหูดังค่อยไหม
อืม
เคยเป็นบ่
เคยตอนล้างถ้วย
นี่
มันสิเข้าหอตาคุณลม
เออ โอ้ยเรากินซ่าโพดบ่นี่น้ำมันเริ่มหมดละเจ้ากินเผ็ดได้บ่
ได้
โอเคกินเลยบ่ต้องขลนหลายเพราะว่าแล้วแต่ว่าผู้ใดสิตักถึกตรงไหน เส้นของ เค พี พี จะเส้นเล็กเหนียวนุ่มเนาะ อร่อยค่ะ มาค่ะคำใหญ่ๆคำน้อยหรือบ่แม่นค่อย เพิ่ <laughs> นบอกว่าเจ้าคือกินคำใหญ่แท้ค่อยย่านเจ้า ค่อยกินคำน้อยบ่เป็นเพราะว่าค่อยกินแซ่บไผบ่แซ่บค่อยแซ่บแซ่บมา อือหือ ขอยบตัวเจ้าบ่แซ่บ ผม ข่อยขม เจ้าขมปะเจ้าบ่ขมแมันปะ
อืมข้อยบ่ได้กิน
อ๋อข่อยขมผู้เดียวจ้ะ อือหือ มันแก่บ่ อืม เริ่มเอา ทุกคน ผักเน่าผักขาหรือผักสะอมมักไผ่มักมัน ค่อยกินก่อนได้อจ้ะเพราะว่าอีกปีหนึ่งนี่ค่อยจะไม่ได้กินของเน่าเลยนะแบบนี้นะ ลุงเราบ่มัก ใครเคยกินสตอชนิดหนึ่ง เพราะว่าสตอนี่เป็นอย่างที่เหม็นแห้งเนาะ
เหม็นเหม็นกว่าผักเน่าอีก
แล้วมันนี่เฮาอยู่ในห้องมันนี่หายใจก็เหม็นน่ะ เข้าห้องน้ำคนต่อเฮานะโทษเด้อ
เหม็น
ก็ยังเหม็นอีหลี นี่เป็นไข่สมิกภาษาโซ ภาษาลาวเด้ไข่รีบ ปีนี้เนาะ ไม่ได้พาพี่น้องไปขุดเบ้าเลย เราก็ไม่ได้พาไปแหย่ไข่มดแดงเลย เป็นคืนยุ่งๆจักกันยุ่งอีหยัง มันนี่นะคอยคอโทรหา call center ไทยแอร์เวย์นะคอยสิถาม ประมาณสองชั่วโมงอะ สายยังบ่ว่าง
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงปะ
แม่นแต่มันบ่มีคนทับเพราะมันเป็น call center อะนะ เขาจะบ่ว่าง หวานเป็นลมขมเป็นยา เหล้าขมสิตายเจ้ายังกินเออตั้ม อืม ขมแห้งอะมัน มันเป็นอย่างเก็บ
มันแก่ บ่หัวเราบ่เคยกินแล้วเราบ่หัวมันขมเป็นยังไง
ขมแบบ น่าจะกินขมแต่รอบนี้คือแบบ มันบ่ได้ สาวกหอม กินหอมให้ดูหน่อย มาตำเธอเดียวสุดเลยนะสุดปลายเลยนะตั้งแต่ต้น ต้นยันปลายมา อันนี้ก็บ่แซ่บ
เป็นผักมัน
เฮิน อยู่ในความมัก ผักที่ไอ้กินส่วนมากนะ ผักที่แซ่บนี่น้อยแฮง คือสลัดเนี่ยก็เป็นสลัดแบบเบสิก อะก็บ่ค่อยสิกิน สิกินพวก ผักเน่าผักเน่านี่ก็เหม็นแฮงสตอมันนี่ก็ เบรกก่อน เมื่อไรกินสตอเลยไม่อยากไปหาหมู่พวกเลย
เหม็น
ห้าตัวเจ้าของอะ
เฮากินสตอแล้วเฮาอยากใส่แมสให้เฮาเหม็นผู้เดียวพอ
ขนาดเจ้าของยังเหม็นอะ คิดเอา ผู้อื่นเดี๋ยว บ่เหม็นไป อันนี้ประมาณสองห่อเนาะพอแยกอีกห่อหนึ่งเอาไปกินตอนแลงตำส้มตำอีกแล้วค่อยค่อยมักตำ แต่ค่อยสิพาลูกค่อยไปโคกอยู่นี่ไปหาลองเนาะปิดท้ายก่อนนะแล้วก็สิเอาเครื่องปรุงเอาแจ่วไปกินมะม่วงอยู่นาเนาะ
โอเค
อือหือ แต่เราต้องไปส่งของ เต็มห้องข้างหลังไม่ต้องกลัวว่า อาจจะไม่มีส่ง ส่งได้ตลอด เด็กน้อยพวกนี้เขาบ่กินไข่มดแดงนะจ๊ะ แม่เขาเจ้าก็บ่กิน
เฮาบ่กินแมง
เพราะ คันคอปะ
คันคอ
โดนัทเดี๋ยว
บ่กินมันมีเหตุการณ์
รู้สึกควันปะ
ที่ฝังใจก็เลยไม่กิน
คือ
เฮากิน
น้องเกดเป็นคนที่บ่กินอีหยังหลายแห้ง
บ่มัว
เป็นคนที่บ่กินหยังหลายแห้งแล้วก็เป็นคนที่ย่านอีหยังหลายแห้ง
แม่น
อายุ สิบเจ็ดปี เรายังไม่เคยปิดไฟนอนจักคืน นอกจากมานอนน้ำค่อยก็ยังมีไฟสลัวออกมาอยู่
ไปจากห้องครัว
อืมนั่นน่ะนอนบ่หลับฮะ เป็นอะไร
จักอะ
ความเคยชินบะ
มันมืด มันไม่ได้ย่านผีใด
ย้อนความมืดบะ
มันมืดเออ
ได้นี่ แจ้งนอนบ่หลับ อยู่ฝรั่งเศสตรงที่ไอ้นายอยู่เนี่ยออกมานี่คือแนมไม่เห็นเลยนะ
มืดบะ
อืม ออกมาจากห้องนอนนี่ครับ แนมยังไม่เห็นเลยต้องเอาไฟฉายอะออกมาเบิ่ง มืดแฮง บัดนี้เขาจะมีแต่ไฟในทางน้อยๆนะ อยู่ในโคกพอมันนี่เพิ่นขึ้นเอานะฝั่งข้างหน้าก็เป็นโคกข้างๆก็เป็นโคกหลังสุดท้าย
อืม มีโจรบะ
นี่ ล่าสุดโจรลักกงใหม่ลงบอก
บ้านโจรบ้านเฮา
หลายคน ใฝ่ฝันเลยเกิดอยากไปเที่ยวฝรั่งเศสนะ เพราะมันเมือง ขึ้นชื่อของ นักท่องเที่ยวเนาะ
อืม
แต่คนที่อยู่นะเขาจะไม่อยากอยู่เลย
โหดร้ายบะ
อืม เมื่อไหร่พวกดาราเขาจะไปเขาจะถือกรีดกระเป๋า
อ่ะ
เพราะว่า เดี๋ยวนี้อยู่ประเทศฝรั่งเศสเขาจะมี เขาเขาจะเคยมีคนอพยพเข้ามานะมันก็เลยมีทั้งคนผิวดำผิวขาวมีทุกประเทศแบบว่าง่ายซะ ยิ่งทางตอนใต้ยาสุว่า ไปฝรั่งเศสครั้งแรกประทับใจมากค่ะ ได้ค่ะอะไรไปมาแซ่แล้วทางตอนใต้สุดเลย มีแต่แบบ คนแบบ เถื่อนๆเลยล่ะ ไปหอด ลุงเราพาหน่อยเพราะว่าลูกสาวเรานะอยู่ภาคใต้เนาะ เราอยู่ภาคเหนือ ไปหาลูกสาวเราพักอยู่โรงแรมลุงเราพาน้าไปกิน กาแฟ มันจะเป็น บาร์ แอนคาเฟ่นะ เอากาซิเม นั่งกินน้ำ นั่งกินกาแฟน้ำได้นั่งดื่มกาแฟข้างนอกเขาจะกินเบียร์ข้างในเนาะนักท่องเที่ยว เขาจะเห็นอายนะ เขาจะดีดกดกาแฟใส่อายตักแล้วลบนิดเดียวนึง
ดีอย่างนะ
ก้นบุหรี่นะก้นกาแฟว่าแต่ ก้นบุหรี่ ลบนิดเดียวอ่ะเขาเลยว่าป้าด I am very ประทับใจฝรั่งเศสเลยมาเทื่อแรกมื้อที่สองมา ไปนั่งกินข้าว เด็กน้อย ผิวสีนี่แหละ ไอ้บ่ได้ว่าคนผิวสีนิสัยบ่ดีเด้อจ้าเพราะว่าทุกคนก็มีทั้งคนนิสัยดีบ่ดีเนาะเกณเนาะ
แมน
แม่นแล้วบัดนี้นะ มันมีรถจักรยานจอดอยู่ ตรงสี่แยกไฟแดง หมายความว่า เขาจะไปเห็นงานหะนะเอาจักรยานไปแล้วก็ไปต่อรถไฟฟ้า ล็อกละ เด็กน้อยสี่คนพากันแงดงัดแงะ เอาโคมมันไปแล้วเอาไว้แต่ล่อที่ล็อกค่ะ <laughs> ล่อหน้าก็เอาไปเพราะว่าเขาล่อหลังที่ล็อก
อืม
กันล่อกันยังอยู่อยู่ใน เสาไฟหันอยู่แต่ว่าโครงสร้างมันไปหมดแล้วประทับใจอีกวัน <laughs> ผู้ใดสู้สู้ ส่งของบะ ไปแต่ละประเทศอะความประทับใจแตกต่างกันไป แต่ประเทศที่นายประทับใจที่สุดเลย ประเทศญี่ปุ่นไว้ก่อน อยากไปอยู่ ประทับใจอะนะ การอยู่การใช้อาหารนี้นะไอ้ไม่ต้องคนอาหารไทยไปเลย นายสามารถกินอาหารญี่ปุ่นได้ ได้ทุกคาบพร้อม ขนมจีนนะคะสำหรับวันนี้ไอ้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ